สดๆร้อนๆค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะทำเอาโซเชียลและสังคมแตกตื่นไม่น้อยค่ะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์คนร้ายบุกยิงอุกอาจกลางห้างดังโดยในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะมีอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของช่องดังซึ่งก็มีศิลปินดาราแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยไปร่วมงานจำนวนมากโดยขณะที่นักข่าวค่ะกำลังสัมภาษณ์นักแสดงอยู่ก็เกิดเหตุการณ์คนร้ายบุกยิงแบบอุกอาจจนท้ายที่สุดได้มีการประกาศยกเลิกอีเวนต์ดังกล่าวและให้ทุกคนไปหลบในที่ปลอดภัยโดยพี่เบลล่ารานีค่ะหนึ่งในนักแสดงที่ไปร่วมงานก็ได้โพสต์ผ่าน IG ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบว่าเธอและทุกคนที่อยู่ในงานปลอดภัยดีขอบคุณในความห่วงใยและขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียขณะที่นักร้องสาวอย่างพี่ปามี่ค่ะก็โพสต์ประกาศยกเลิกคอนเสิร์ตในวันนี้เนื่องจากว่าเป็นบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุแล้วก็มีฝนตกหนักนอกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกหลายคนค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่มินพิชยาพี่แก้มวิชญานีและพี่ตู่ปิยวดีก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย